ไอ้ลิกแกอยู่บ้านหรือเปล่าไอ้ลิกไอ้ลิกแกอยู่บ้านหรือเปล่าครับอยู่ครับ ไอ้ลิกนี่ใช่แกหรือเปล่าข้าเห็นในโทรศัพท์อ่ะมันออกข่าวทุกช่องเลยใช่แกไหมผมก็เห็นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่น่าใช่ผมหรอกเพราะว่าผมหล่อกว่าตั้งเยอะแม่ข้าก็ว่าแล้ว ว่าเองอะไม่ใช่เองหรอกเพราะว่าผมมาตั้งฉีตั้งฉีได้ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ยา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 ไม่ยายาไม่ใช่ไม่ใช่ของกินเฮ้ยไอของแกไอ้ลิกไม่ใช่ของกงของกินอะไร อ๋อไม่ไม่ไม่มีอะไรแม่ไอ้พูดพูดผิดอะแม่ แต่เงินเดือนของแกออกหรือยังเดือนนี้ฮะไอ้ลิกอ๋อออกแล้วแม่ทำไมล่ะแม่ เอาเงินเดือนของแม่อะสิแม่ไปเอาทำทุนหมดแล้วอะ แม่ขอเองสองพันได้ไหมล่ะไอ้ลิกผมให้พันห้าก็แล้วกันนะแม่นะห้าร้อยคือผมต้องเก็บไว้กินของกินค้ามั้งอะแม่ โอเคไหม ได้ได้งั้นก็เดี๋ยวแม่ไปทำทุนก็ก่อนไปก่อนนะไอ้ลิกนะ ทำตัวให้ดีอะแต่ไอ้ทำทุนของแม่เนี่ย มันเป็นยังไงวะไอ้ถอมอ๋อคงจะคณิตคิดในใจเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนที่เคยๆผ่านมานะห้องทดลองกลางทะเลทรายใส่น้ำยานิวตันลงไปแล้วก็ใส่ ของกุ๊กกิ๊กอีกหลายอย่างลงไป เพื่อที่จะ สร้างสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วน้ำยานิวตันเข้าในตัวมันแล้วนี่แหละสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งของข้าได้กำเนิดขึ้นมาแล้วที่ไหนว่าวางเวงวกเวกวิวงเวงเหลือเกิน นี่แกทางนี้ทางนี้มองมาทางนี้โว้ยเฮ้ย ให้เจ้าไปตามล่าไอ้พวกนิวตันเหมือนกับข้าเพื่อที่ข้าจะได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกที่ว่าหน้าตามันเป็นยังไงล่ะไอ้พวกที่ว่าน่ะนะจะมีพลังพิเศษเหมือนกับแกนั่นแหละ แกต้องจัดการมันให้ได้ และเมื่อจัดการมันเสร็จ แกก็ต้องเอาผมมันมาให้ข้าขอรับฟังข่าวดีได้เลยเจ้านายแต่เจ้านายมีซาลาเปาขนมจีบไปผมไหม หิวอะตอนนี้มันจะไปมีอะไรมีแค่มาม่าปลากระป๋องกินไปก่อนโว้ยแล้วก็ไปทำงานน่ะ <laughs>